ยินดีต้อนรับสู่สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี
สะพานข้ามแม่น้ำแควตั้งอยู่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้วยประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง และการสร้างทางรถไฟสายมรณะ โดยสะพานนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความยากลำบากและความสูญเสียของเชลยศึกหลายหมื่นคน ที่ถูกบังคับให้ทำงานก่อสร้างเส้นทางรถไฟเพื่อเชื่อมระหว่างไทยกับพม่า สะพานแห่งนี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต และชมความงดงามของทัศนียภาพริมแม่น้ำแควใหญ่ ในบริเวณใกล้เคียงยังมีพิพิธภัณฑ์และอนุสรณ์สถานที่เก็บบันทึกเรื่องราวทางรถไฟสายมรณะ
ด้านสิ่งแวดล้อม
ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ก็จะเกิดจากการพัฒนาทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่งผลต่อระบบนิเวศแล้วก็พื้นที่ภายในชุมชนนั้นด้วยค่ะ ซึ่งปัญหาของเราจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆด้วยกันคือ หนึ่ง มลพิษทางน้ำค่ะ เกิดจากการที่เราเนี่ยปล่อยน้ำเสียลงไปในแม่น้ำค่ะทำให้แม่น้ำเนี่ยมีคุณภาพที่ลดลงค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็ระบบนิเวศค่ะ สองคือมลพิษทางเสียงและอากาศค่ะ เกิดจากการจราจรติดขัดค่ะ ในการที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะทำให้มีมลพิษทางรถยนต์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สามคือขยะและการจัดการไม่เพียงพอค่ะ เกิดจากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนมากขึ้น ชมสะพานมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาด้านบริเวณรอบๆค่ะ ทำให้สะพานและริมแม่น้ำเนี่ยมีขยะเพิ่มมากขึ้นค่ะ และก็ไม่มีการจัดการค่ะ
การแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว หนึ่ง การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ การติดตั้งถังขยะแยกประเภท จัดระบบการเก็บขยะอย่างสม่ำเสมอ รณรงค์การลดขยะพลาสติก สอง ควบคุมการปล่อยน้ำเสีย บังคับการใช้กฎหมายและมาตรการการควบคุมน้ำเสีย
ด้านสังคม
ปัญหาด้านสังคมนะคะคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตท้องถิ่น การพัฒนาและการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนรอบสะพานข้ามแม่น้ำแคว ชาวบ้านบางส่วนอาจจะละทิ้งอาชีพเดิม สอง ปัญหาความแออัดนะคะ ในช่วงเทศกาลหรือฤดูการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา อาจเกิดความแออัดและส่งผลให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ลดลง
การแก้ไขปัญหาด้านสังคม หนึ่ง ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น โดยจะมีจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น สนับสนุนให้ชาวบ้านจัดกิจกรรมที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น สอง สร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างชุมชนและนักท่องเที่ยว จัดโครงการอบรมให้ความรู้ให้แก่นักท่องเที่ยว
ด้านเศรษฐกิจ
ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะคะคือ หนึ่ง การแข่งขันทางเศรษฐกิจระหว่างท้องถิ่นและนักลงทุนภายนอก เช่น การสร้างโรงแรมขนาดใหญ่ ร้านค้า และสถานที่ท่องเที่ยว ทำให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นบางรายต้องปิดกิจการลงเนื่องจากไม่สามารถแข่งขันได้ค่ะ สอง ความไม่สม่ำเสมอของรายได้จากการท่องเที่ยว รายได้จากการท่องเที่ยวในพื้นที่อาจมีความไม่แน่นอนและขึ้นอยู่กับฤดูกาล ซึ่งทำให้ชุมชนและผู้ประกอบการที่พึ่งพาการท่องเที่ยวไม่สามารถมีรายได้ที่สม่ำเสมอ
การแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ หนึ่ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และชุมชน จะมีพัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชน และส่งเสริมการขายสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่น สอง การกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม ก็จะมีสร้างความร่วมมือระหว่างนักลงทุนภายนอกและชุมชนท้องถิ่น ส่งเสริมให้นักลงทุนภายนอกร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาโครงการท่องเที่ยว